ไม่เสียค่าธรรมเนียมนะเดี๋ยวออมสิน เอ่อสองสัปดาห์เขาจะโอนเงินเข้าบัญชีอะไรสารพัดธนาคารที่มีกันอยู่ แต่ถ้าไม่อยากรอก็จะให้ธนาคารออมสินมาเปิดบัญชีให้ที่นี่เลย เอาอย่างไหน เอาออมสินแล้วไม่ต้องสิคะกรุณาเงียบค่ะไม่มีบัญชีมีบัญชีแล้วค่ะ เอาที่ไม่มีค่ะ
อ่ะ
มา
สรุป เอาตามกำนันว่า เพราะว่าผมเดี๋ยวเดี๋ยวพูดให้เหมือนกำนัน
ร้านคืนไหน เช็คร้านของสปสนะไม่เกี่ยวอันนี้คือคือไอ้ตัวเก้าล้านตัวเก้าล้าน สามคนก็เปิดบัญชีออมสินเหมือนกัน ใช่ก็ก็ก็นั่นแหละจะตกใครจะให้จ่ายใครก็เดี๋ยวผู้ใหญ่ก็ต่อยมาตกลงกันใครที่ที่บอกว่าไม่อยากให้แม่คนไหนก็ไม่รู้ คนไหน กำนันเหลียวไปไหนแล้วล่ะ เออกำนันเหลียวหายไปไหนแล้ว อ๋อลูกบ้านกำนันเหลียวเขานั่นเสือกเขาอีก เออทำมาเปิดบัญชีเดี๋ยวเขาก็มาเปิดบัญชีให้สรุปจะเปิดกันไหมจะเปิดกันทุกคนไหมหลายคนไหมที่จะเปิดเอาใครจะเปิดยกมือขึ้น โว้มีสองคนเอง แล้วที่เหลือมีแล้วเหรอที่เหลือมีแล้วไหม อ๋อที่เหลือรอ รอประมาณสองอาทิตย์ ไม่จ่าย ไม่เกินสองอาทิตย์
อ่ะอย่างนี้นะมันอาจจะไม่เหมือนกันทุกครอบครัวเอาว่าหนึ่งเดี๋ยวเรา ลงนามข้อตกลงรับทราบร่วมกันปุ๊บสองเนี่ย ครอบครัวไหนที่ไม่มีประเด็นอะไร ก็เดี๋ยวไปก่อน ผมไปก่อนอันไหนคนไหนที่มีมีปัญหาเช่น บัญชีแบงก์บ้างอะไรนู่นนี่นั่นบ้างสารพัดแล้วก็ไม่รู้เรื่องอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวมาหารือเป็นราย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 ไป แต่ภายใต้ข้อตกลงที่เราคุยกันแต่แรก อย่างนั้นดีกว่านะจะได้ไม่เสียเวลาตกการเช่นคนนี้เป็นพ่อแม่พ่อแม่ปุ๊บมีบัญชีละอ่ะนี่ไปเลยไปเลยไปเลยก็ได้ ได้เคลียร์เคลียร์เคลียร์ตรงไหนมีปัญหาอะไรก็มาว่ากันเป็นกรณีกรณีไปเป็นคนเป็นคนไป ดีกว่าเดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวคุยคุยรวมเดี๋ยวมันก็ ไม่เสร็จสักทีนะครับก็เป็นเรื่องๆไปเพราะมันขึ้นอยู่ว่าถ้ามีปัญหาอะไรมันอยู่กับหน่วยงานราชการคนละหน้าที่กัน นะครับจะได้เรื่องคนละเรื่องคนละเรื่องกัน นะครับ
เรื่องเดียวกันนะครับ เนื่องจากเงินหนึ่งล้านบาทที่จะโอนเนี่ยจะออกจากธนาคารกรุงไทย ไม่ได้ออกจากออมสินแล้วนะครับ ในส่วนนี้จะออกจากกรุงไทยแต่จะสั่งจ่ายในในรูปของเช็ค แต่ทีนี้มันก็มีค่าธรรมเนียมครับ อันนี้ก็จะนำเรียนให้ผอทราบนะครับ ในเรื่องนี้นะครับ มีค่าธรรมเนียมยังไงก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ ในส่วนของเช็คทางครมที่จะจ่ายให้นี้นะครับเนาะ ก็ เพื่อความสบายใจเพื่อความปลอดภัยเนาะจะได้รู้ว่าเงินหายไปนิดๆหน่อยๆจะได้รู้ว่ามีค่าธรรมเนียมนะครับ ครับ
สำหรับคนที่ตกลงกันในครอบครัวแล้ว ถูกต้องตามข้อกฎหมายแล้วเป็นไปตามที่เราตกลงกันในวันนี้แล้ว อ่าเดี๋ยวท่านคลังจังหวัดเนี่ยก็จะ บริหารตามนั้น แล้วถ้าจ่ายเป็นเช็คได้ เดี๋ยวจ่ายเป็นเช็คจะไม่เสียค่าธรรมเนียม แต่เฉพาะคนที่มีปัญหาด้านเช็คก็จะระบุว่านายกนายขอนางกนางขอนางสาวกนางสาวขอก็จะขีดข้อมขีดข้อมคือต้องเข้าบัญชีเท่านั้นเช็คไม่สามารถจะขึ้นเงินสดได้ แล้วก็ภายใต้ชื่อของคนที่แจ้งมาเท่านั้น นะครับไม่สามารถจะเอาไปเข้าเป็นชื่อคนอื่นได้เพราะฉะนั้นชื่อเนี้ยคือมีความสำคัญชื่อและนามสกุลคนที่รับคนคนนั้นต้องมีบัญชี ครับแล้วก็ระบุอยู่บนเช็ค เข้าคนนี้ได้เท่านั้นไม่สามารถจะเอาเช็คใบนี้ ไปให้กับคนอื่นได้ นะครับนี่คืออีกหนึ่งวิธี นะฮะอันนี้ไม่เสียค่าธรรมเนียม อย่างนี้ไม่เสียค่าธรรมเนียม นะครับแล้วก็ทยอยทำเพราะฉะนั้นเดี๋ยวในเรื่องของการเงินการบัญชีเนี่ย ผมจะขออนุญาตให้ทางคลังจังหวัดนะคลังจังหวัดในดูหน้าที่ของเงินจังหวัดเป็นคลังนะครับเขาก็จะดูเรื่องระเบียบวิธีการตรงนี้ให้ นะครับเดี๋ยวท่านก็ไปติดต่อเรื่องของคลังจังหวัดนะครับแต่ต้องเป็นเคส by เคสเหมือนกันนะว่า บ้านไหนจบไม่มีปัญหาอะไรนะครับก็เดี๋ยวดำเนินการคู่กับธนาคารออมสินสาขานาสัก หรือว่าออมสิน อ่านะก็คือนี่แล้วก็คนไหนมีปัญหาอะไรก็ตีเช็คออกชื่อขีดข้อมเข้าบัญชีจบเอางี้แล้วกัน อ่า ส่วนตรงไหนมีปัญหาอยู่ ไม่อยากจะเก็บไว้เลยนะบอกให้ อยากจะให้สักวันนี้ให้มันหมดหมดไปจะได้จบเพราะเราไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วยเลยนะครับนะก็ ก็เรียนว่าอยากจะให้หมดเพราะตอนนี้บัญชีมันก็ถูกปิดอะไรไปหมดแล้วนะครับมันก็ไม่เหลือแล้วบัญชี นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องละเอียดรายละเอียดด้านการบัญชีเดี๋ยวให้ทางทางจังหวัดค่อยจัดการให้นะครับ มีคำถามอื่นไหมครับ เนาะ ไม่มีแล้วเนาะอ้าว ก็เดี๋ยวเอกสารเสร็จหรือยังไม่รู้ข้างหลัง ทางโน้นเสร็จหรือยังไม่ทราบ เอกสารที่จะ เอ่อลงนามนะ ก็จะได้ ลงนามกัน ถ้าเรามีอะไรเพิ่มเติมหน่อยไหมครับ
ค่ะก็ ขอบคุณทุกท่านนะคะเริ่มตั้งแต่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องท่านผู้การนะคะท่านผอ.โรงพยาบาลท่านทางสำนักงานจังหวัดนะคะท่านหัวหน้าศาลนะคะแล้วก็เจ้าหน้าที่สาธารณสุขแล้วก็เจ้าหน้าที่พมนะคะ ค่ะแล้วก็ท่านอัยการคุ้มครองสิทธิ์นะคะแล้วก็ ที่ขาดไม่ได้นะคะก็คือท่านชาดาไทเศรษฐ์วันนี้เนี่ยมาเนี่ยมาเป็นตัวแทนท่านนะคะท่านบอกว่าให้มาดูว่า พี่น้องประชาชนเนี่ยที่ของครอบครัวผู้เสียชีวิตเนี่ยมีทิศทางความคิดเห็นเป็นยังไงนะคะแล้วก็มีแนวโน้มจะไปทิศทางไหนวันนี้ก็ต้องขอบคุณครอบครัวผู้เสียชีวิตทุกท่านนะคะที่มีทิศทางเดียวกันก็คือว่ามีความเห็นร่วมกันที่จะนำเงินตรงนี้ไปแบ่งให้กับน้องๆที่บาดเจ็บด้วยนะคะก็ต้องขอบพระคุณทุกท่านนะคะแล้วก็เคสเนี้ยต้องบอกว่าเป็นเคสที่คนทั้งประเทศให้ความสนใจนะคะแล้วก็ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยอยากจะบอกว่า ท่านไลน์ส่วนตัวมาตลอดนะคะท่านถามเหตุการณ์ตลอดว่าตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงครอบครัวผู้บาดเจ็บเป็นยังไงน้องๆที่สภาพจิตใจน้องๆที่ร่วมเดินทางไปด้วยมีสภาพจิตใจที่เข้มแข็งหรือยังนะคะท่านมีความเป็นห่วงเป็นใยมากและท่านก็บอกว่าท่านฝากให้กำลังใจครอบครัวผู้เสียชีวิตทุกคนนะคะอันนี้คือข้อความที่ท่านพิมพ์มาจริงๆนะคะท่านนายกแพทองธารชินวัตรท่านมีความเป็นห่วงจริงๆนะคะแล้วก็ ส่วนที่เหลือเนี่ยเราก็จะได้เยียวยากันไปนะคะในเรื่องของเอ่อการรับเงินต่างๆนะคะก็ขอให้การบริหารจัดการเนี่ยเป็นไปในทางที่ดีนะคะแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะคะวันนี้ก็เราก็ผ่านเหน็ดเหนื่อยกันมาหลายวันแล้วนะคะก็ตั้งแต่หน่วยงานราชการนะคะฝ่ายราชการภาคเอกชนคือไม่ใช่แค่ พวกเราภายในจังหวัดนะคะแต่ว่ามีพี่น้องประชาชนทั้งประเทศน้ำใจเนี่ยหลั่งไหลกันเข้ามา อย่างไม่ขาดสายนะคะแล้วก็จากการร่วมงานเนี่ยก็ประชาชนร่วมหมื่นคนนะคะแล้วก็มีความช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของของชำร่วยในเรื่องของน้ำดื่มอาหารต่างๆเนี่ยทุกภาคส่วนจริงๆนะคะอันนี้คือน้ำใจของคนไทยที่จะบอกว่าพวกเราทั้งประเทศเนี่ยยืนอยู่เคียงข้างท่านนะคะท่านไม่ได้เดียวดายพวกเราเนี่ยพร้อมที่จะเป็นกำลังใจให้ กับท่านแล้วก็เรื่องของเงินบริจาคเนี่ยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเองเนี่ยท่านธีรพัฒน์คัชมาศเนี่ยท่านก็ต้องการทำให้ทุกอย่างมีความโปร่งใสมากที่สุดแล้วก็นำเงินตรงนี้ไปสู่มือของครอบครัวผู้เสียชีวิตนะคะแล้วก็เงินตรงนี้เนี่ยนะคะก็ท่านก็พูดในรายละเอียดหมดแล้วเราก็ไม่ไปซ้ำ นะคะไปซ้ำข้อมูลเดี๋ยวจะงงกันนะคะก็ขอเป็นกำลังใจนะคะให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะขอให้ความเข้มแข็งของเรากลับมาโดยเร็วที่สุดนะคะแล้วก็ใช้ชีวิตต่อออกไปใช้ชีวิตให้เหมือนเดิมนะคะก็สู้ต่อไปค่ะเป็นกำลังใจให้เสมอ แล้วก็สำหรับน้องๆที่ ร่วมเหตุการณ์ในรถบัสคันที่สองเนี่ยก็อาจจะมีความเสียหายในเรื่องของรองเท้าหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มีความเสียหายไปไม่เป็นไรค่ะ พวกเราคนอุทัยไม่ทิ้งกันนะคะพร้อมที่จะดูแลเสมอ แล้วพ่อแม่พี่น้องของผู้เสียชีวิตทุกท่านเงินเนี้ยก้อนเนี้ยที่ท่านได้รับไปแล้วเนี่ยอันนี้ก็เป็นส่วนของท่านไปแต่ถ้าท่านมีความช่วยเหลือที่ต้องการให้เราเข้าอยากเข้าไปดูแลขอให้บอกนะคะไม่ต้องเกรงใจเราดูแลการผ่านกำนันต่อยก็ได้นะคะหรือว่าจะผ่านทางนายกเปียกหรือว่าใครก็ได้ทางท้องถิ่นหรือว่าจะผ่านหน่วยงานที่ท่านรู้สึกว่าท่านอยากส่งข้อมูลตรงเนี้ยมาให้กับตัวดิฉันแล้วก็ท่านชาดานะคะบอกได้เลยไม่ว่าบอกใครนะคะที่เอ่ยชื่อไปเนี่ยถึงหมดนะคะถึงท่านชาดาหมดนะคะเราพร้อมที่จะดูแลกันก็ขอฝากไว้เท่านี้นะคะแล้วก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะเหน็ดเหนื่อยมาหลายวันอยากให้ทุกท่านพักผ่อนท่านผู้ว่าด้วยนะคะ ค่ะก็ต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านจริงๆนะคะขอบพระคุณจากใจค่ะขอบคุณค่ะ
ใช่ครับ
ครับ
ขออีกทีครับ
ครับ
พอดีญาติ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  ผู้ประสบภัยอะนะคะ อยากสอบถามในอำเภอค่ะ ที่ท่านสวบอกว่าให้เราไปประชุมกัน ที่ ที่อำเภออีกวันศุกร์เราก็เราได้ข้อสรุปแล้วอะเราจะต้องไปกันอีกไหม คนละส่วนเราก็วันศุกร์เราก็จำเป็นต้องไปอยู่
เอาผมผมว่าถ้าถ้าท่านสวมาเอางี้ดีกว่าถ้าท่านสวมานะในฐานะกรรมาธิการนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าท่านยังไงแต่ก็แล้วแต่ท่านสวแต่ว่าดูแล้วถ้าเกิดว่าไม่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 เสียเวลามากนักเนี่ยเอาเฉพาะคนที่ผู้นำชุมชนแล้วก็คนที่อยู่คนที่รู้อะไรเงี้ยมาเล่าก็น่าจะน่าจะเพียงพอแล้วถ้าเกิดท่านต้องการจะพบข้อมูลก็เดี๋ยวต้องค่อยประสานทีนึงแต่ผมมองว่าน่าจะ น่าจะในระดับที่พอรู้เรื่องน่าจะน่าจะ น่าจะน่าจะให้ข้อมูลกับท่านได้ นะครับขอบคุณกำนันต่อยนะครับขอบคุณที่เลี้ยงข้าวทุกมื้อเลยนะครับ อร่อยทุกมื้อเลยนะครับ